สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่านนะครับ วันนี้จะเอาเจ้าวัวแต้มออกฝึกนะครับ เจ้าวัวแต้มเนี่ยเป็น นกฝึกนะครับ เข้าพระเนียดเป็นครั้งที่สองนะครับ นะครับ เข้าพระเนียด ก็ จะฝึกแถวใกล้ๆบ้านเนี่ยนะครับ นะครับก็ขึ้นใกล้ๆบ้านนะครับ วิธีฝึกนกของผมก็จะเอาขึ้น แถวใกล้ๆบ้านก่อน แล้วพอ เขาพัฒนาการขึ้นก็จะขยับ ไปทีละนิดทีละนิดนะครับ โอเคครับมา มาชมกันนะครับว่า จะขันหรือเปล่าครับ ก็จะประมาณนี้ครับวิธีฝึกนกของผมนะครับ ฝากติดตามช่องวุฒินกเขาใหญ่สายสองด้วยนะครับ